Hey girl, it's your song. Let's see that badonka don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's your party, I just wanna play. What's that sound? What's that thing that's got me like wow?
Hello สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับ Channel Punchy Smilely เย้ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวชั้นวางสกุชชี่กันนี่นะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของไม่แท้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจัดอยู่นะ ห้องอาจจะรกต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่จะเป็นพวกสกุชชี่ไม่แท้นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเค มาเริ่มจากชั้นแรกนะคะ ก็จะเก็บพวก เป็นอันนี้ไม่ได้แยกหมวดหมู่นะคะ ก็เก็บเก็บอันนี้จะเป็นพวกโดนัท Hello Kitty โดนัทต่างๆนะคะ ก็มี สองพันเก้า สองพันสิบห้า นะคะ ขอรีวิวแบบไม่ละเอียดนะ นี่ก็จะเป็น สองพันสิบห้า สองพันเก้า มี สาม ชิ้น แล้วก็ข้างในจะเป็น English bread soft loaf bread นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก shortcake ไอบลูมทั้งหลายนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแมวน้ำ แล้วก็ข้างในมี bread ดง bread doll มี snowy มี cutie creative อะไรอย่างนี้นะคะเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นของ เอฟ ซี ที่ให้มานะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปลาไทกินะคะ แล้วก็ชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นมินเนี่ยนเค้กโรที่ เอฟ ซี ให้มา แล้วก็อันนี้จะเป็นถ้วยติม ครัวซองปอมปอม เอ่อ ขวดนม อะไรพวกนี้ แล้วก็มีพีชนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นแทงเกอร์นะ แล้วก็ไอติม แล้วก็เป็นของพวกกิกิ แล้วก็มีเมลลี่ มีเบรดโด เบรดโดข้างในนะคะ โอเค ก็จะเป็นพวกครัวซอง Uncle Nick อะไรอย่างนี้นะ ปอมปอมปูลิน น่ารักมากเลย โอเค นี่ก็จะเป็นเค้กโรนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้กำลังจะจัดเป็นหมวดหมู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นพวก bun ต่างๆนะคะ คือมีน้อยมากเอาจริงๆนะ นี่เป็น bun mini บง mini bun เป็นซาลาเปาอะไรอย่างนี้นะคะ สโลว์มากเลย นี่นะ โอเค นี่อูมามิออนเซน bun คาวาอิ bun อะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เออเขาเรียกว่าพวกขนมปังต่างๆนะคะ แซนด์วิช เป็นอะไรไม่รู้อะขนมปังแผ่น อันนี้แซนด์วิชมันขาดเป็นสองท่อนแล้วเนี่ย หายไปไหนท่อนนึงก็ไม่รู้ นี่นะคะก็จะเป็นปังเนย ปังผงปังแผ่นปังปอนนะคะ นู่นเกาะหูหา <laughs> นอนอยู่ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นสกุชชี่แบบไม่แท้ทั่วไปนะคะ มีไอตรงไอติม มีอันนี้มีกล้วยยืดนะคะ มีคุมะ ใคร อืม โอเค ก็รีวิวประมาณนี้ละกันนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย